ต่อไปจะเป็นความหมายที่ละเอียดของคำว่าปัญญาสัจจะจาคะอุปสมะนะคะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ก็ข้อที่เรากล่าวดังนี้ว่าไม่พึงประมาทปัญญาพึงตามรักษาสัจจะพึงเพิ่มพูนจาคะพึงศึกษาสันติเท่านั้น นั่นเราอาศัยอะไรกล่าวแล้วดูกระภิกษุ อย่างไรเล่าชื่อว่าไม่ประมาทปัญญา ดูกระภิกษุ ธาตุนี้มีหกคือปฐวีธาตุอาโปธาตุ เตโชธาตุวายโยธาตุอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ต้องรู้ไหมคะธาตุพวกนี้ ถ้าใครบอกว่าไม่รู้ก็ได้ประมาทปัญญาหรือเปล่าคะ ไม่ต้องการปัญญาและไม่สำคัญอย่างนั้นก็ปัญญาก็ไม่เจริญ